อ่า
何？
ฆ่าเด้อ
何？
ฆ่ามดไม่ได้ อย่านะ殺しちゃダメよ。
殺してない。まだ生きてる。
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ฆ่าไม่ได้นะกาเด้อわかったฆ่าไม่ดี
ご飯あげてるんだよ。
ให้อาหารเหรอชิ้นเหรอ เมื่อกี้กำลังเหยียบนี่กาเด้อใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
<laughs> ฆ่าไม่ดีนะครับคุณฮิการุ โอเคนะ เนี่ยมดเต็มเลย
持ってない。
ใช่ไหมครับ
橋。
โอ้เหรอ ก็เคยบอกฮิการุแบบนี้ฮิการุก็บอกว่า ทำไมป้าปะฆ่ายุงได้ ฆ่ามดไม่ได้ ผมไม่รู้จะตอบยังไงคุณผู้ชม
ここへ。
ถ้าใครมีไอเดียดีๆนะครับช่วย บอกหน่อยละกันเนาะว่าอธิบายให้ลูกเข้าใจว่า
あ、パパ。
บางทีผู้ใหญ่แล้วก็ฆ่ายุง แต่ฆ่ามดไม่ได้ สำหรับเด็กอะ สิ่งมีชีวิต เหมือนกันเนี่ย อย่าฆ่ามด
シャワー場としたんだって。
そうかそうかケイちゃんか。สวัสดีครับคุณฮิคารุครับบ๊ายบายครับ
バイバイかー。ギバグ。
บ้าคืออะไร
バック。
บ้าคืออะไรครับ
バック。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็จำได้หรือยังไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจะได้
ไม่เป็นไรคืออะไร
ไม่เป็นไร
ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรไม่เป็นไร
大丈夫。ไม่เป็นไรよ。大丈夫。
大丈夫ใช่ครับ อย่าไม่ลืมภาษาไทยนะครับ
葉っぱ食べて。
กินอันนี้เหรอไม่เอาครับพ่อปั๊มไม่ใช่โอ้ยอย่ากินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
トリケラトプス。
อยากเป็นไทรเซราทอปส์ไดโนเสาร์ที่กินผักนะ อย่าไม่ได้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 จริงๆครับ โหคนนี้ ไม่อร่อยแน่เลยอย่ากินดิ มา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 เอามา การได้ไม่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 กินไม่ได้จริงๆอ่ะมา บายบาย บายบายจริงๆนะแต่